You to act like this. Now, you act yeah. to act like this. Boss, your name? Boss, what's your name? You act to act like this. I you know, have to so. like this. I this. I bet your name? Boss, what's your name? My name is... You have to act like this. You have to act like this. Like this, like this, like this. boss okay. is your name. Boss is your name. <laughs> my name is... My name is this. You. you have to act like this. Ladies, ladies, ladies. Yeah, boss is shooting Boss issue, name is shooting. My lady, You act to act like this. You act to act like this. Ladies, ladies, ladies. Good job. Yeah, yeah, okay, man. Boss is... And you have to relax. Right. We turn around. Xin giang sẽ đọc em đi trong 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 xin chào sẽ đọc em đi trong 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 đi trong left lên we đi trong the right đi turn around and em đi trong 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 xin giang sẽ đọc em đi run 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 xin chào sẽ đọc em run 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 we run to the left and we run to the right วิเชินแล้วเราแอบรันรันวันแอบกุดบ่อนิ้งุดบ่อนิ้ง today we come to see again you you ใช่เพื่อน you and me you and me ใช่เพ e. ื e. ่อนเอง best f r สวัสดี best f r สวัสดีสวัสดีแบบไทยแล้ว โชิคนสวัสดีกันทุกคนแบบซาโชคนแล้วก็แบบชายโอรตกับมิวพ่แอนอจเองก่อนอกายมสซาออรลแอบาระอิิเม You

Yeah. Oh. Oh, man! Toe. Toe. Frog. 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 Go. Badger. Badger. laser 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 กีตากีตากีตาร์โมโมอ่าทีนี้หลอกๆอ่าอัน yeah やい,い、ね <laughs> เอาสูงนะครับหารเอาคูเทชันอร์มดูที่กระดาษ Police officer. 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 ประโยคที่เขาถาม่าคุณประกอบอาชีพอะไรคุณทำอาชีพอะไรคุณอยากเป็คืออะไรครับ He is engineer. นะ He is an engineer ครับสังยุ่ชัดแต่ก็คือตลาดขา้าพกาติดขึ้นต้นด้ตัวอีอนซลา A e I O U จะต้องใช้อ่อ้อนประโยคที่ม What does he do?

ใครบอกว่าชีวิตชีสอันเนสบุตชีสอัเนสอาวุธนักบุญเนสแล้วทุกคนเกิดมาจะต้องมีอาชีพตห้งแต่นั้นเองเราก็สอนว่าบุตอตาูบี่พ่อต้องมี I want t ู be I want to be actress เขาต้องการให้มันเป็นอะไรคืส่วนภาอวิจิตริสอิชายคืออะไรครับภาไยคือุดครนี้ีหน่อยแอนเนสสบนนี่วอตว

เชียร์เชียร์เชียร์เออ <Si, si>, 那个。Um, <laughs> สวัสดีค่ะหนูชื่นนัหยิงนระาวดีคำแห้งชื่อเล่นไอซ์กำลังเรียนอยู่ชั้น,นปฐมศึกษาปีที่3โรงเรียนบ้านนองมะลีครู่อูประจำชั้นชื่อนางสาวกนัผนสมานชื่อเล่นฟูอ้อนเขีนนี้เราทำกิจกรรมอะไรข่าไทยภาษาอังกฤษภาษาองกมีฐานอยู่สามฐานฐานแรกค่ะ เกี่ยวกับผลไม้ค่ะผลไม้เอาเลวอกอย่างเรคชื่อว่าเทอร์เมลอนอแตงโม่ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะน้ชื่เด็กกินสุวิชาโนชิตกำลังเรียนอยู่ชั้น,นมัธยมศกษาปีที่4ผู้ประจำชั้นในนฐะวั์บุษราคำเข้าค่าภาษาอังกฤษสามอาชีพเนื้อ พยาบาลเข้ามาค่ะสวัสดีค่ะนูชื่อเด็กหญิงสุธิมูลบุญพิมพ์กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกคุณครูประจำชั้นชื่อนางสาวสุวิภาจากพาเข้าค้าภาษาอังกฤษค่ะ

กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห6คุัจำชั้นเรงสาวรุ่นผาจากมาใครวิชาการข้าวผมข้าววิชาการครับวิชาภาษาอังกฤษครับ นีสามี to to ั้หมดสามถังครับผมซอสานผลไม้สุดครับผมแล้วครับมะนาวครับมะกครับสวัสดีครับผมที่เด็กชายวิชัยุทลักษิน ชื่อเล่นไหนครับฉันประถมศึกษาปีที่สามรู้จำฉันั้ควรวันเขาไข่อังภาษาอังกฤษ สี่านฐานฐานที่สี่ฐานฐานที่หนึ่งฐานที่หนึ่งคน ว่าอะไรผลไม้ผลไม้เอาผลไ้นที่อ่สับครับแนะนำตัวไหมครับสวัสดีครับผมชื่อเดชาธนกี่เลนทชิดอยู่ชั้นป .6 ครูประจำชั้นนางสาวสุภิภาจากา นี่เราทำกิจกรรมอะไรเข้าใกล้ภาษาอังกฤษครับนี่เข้าใกล้ภาษาอังกฤษก็มีสามฐานครับนนสามฐานมีอะไรบ้างฐานภาษาญี่ปุ่นนะคะฐาน animal ครับฐานพุทธครับฐานภาพชุมพิชฌานครับชอบคนเดียวไม่เสร็จนะชอบอะไรมากที่สุดครับฐานพุทธครับ ใครเรู้จำคำครูอ้นครูแนรครูอูครับแลตัวอย่างสักอย่างครับจำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับเมงโก้ครับเมนโกรที่แปลว่ามะม่วงครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กแจ่อนุเกณมาลุมชื่อเล่ยนจิปเปอครับอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ ครูประจำชั้นชื่อว่านายอาทอลักษินครับวันนี้เราทำกิจกรรมเข้าค่ายภาษาอังกฤษครับสามฐานครับชอบฐานไหนไหมฐานที่หน,นึ่งครับ ฐานของคุณครูรัตวัฒนบุตรศร้าครับเกี่ยวกับอาชีพครับอาชีพครับอาชีพนักดับเพลิงครับแล้วอไรที่เราจำได้ พ่อครัวครับพ่อครัวครับพ่อครับวคืออะไรเชฟครับครับ